ชุดอุปกรณ์บานเลื่อนสำหรับเฟรมอลูมิเนียมที่ดีแข็งแรงทนทาน PANSIAM มีไหม ตัวนี้เลยครับ PANSIAM MANUFACTURING ยินดีต้อนรับครับ ในวันนี้นะครับ ผมอยู่กับชุดอุปกรณ์บานเลื่อนสำหรับเฟรมอลูมิเนียม SDF-1000 ก็ตามชื่อนะครับ ลูกล้อบานเลื่อนตัวนี้ใช้กับเฟรมอลูมิเนียมโดยเฉพาะ มาดูแพ็กเกจกันครับ ข้างในแพ็กเกจเนี่ยก็จะมีลูกล้อวิ่งรางล่างนะครับ 4 ชิ้น ตัวนี้เป็นเหล็กเกรดดี แข็งแรงทนทาน ไกด์บานเลื่อนบน 4 ชิ้น stopper บนและล่างอย่างละ 2 ชิ้นครับ สกรูเกลียวมี 24 ชิ้น สกรูเกลียวเหล็ก 4 ชิ้น รางบนล่างใช้รางเดียวกันได้เลยครับ มีให้เลือก 2 สีครับ ก็จะมีสีขาวแล้วก็สีดำ แล้วแต่ความชื่นชอบของผู้ใช้ครับ รับน้ำหนักได้ถึง 60 กิโลกรัมนะครับ เอาเป็นว่าแบกน้ำหนักของเฟรมแล้วก็ตัวกระจกได้สบายเลยครับ ตัวนี้นะครับใช้ได้กับทั้งบานสไลด์แบบเดี่ยวแล้วก็บานสไลด์แบบคู่ครับ ลูกล้อนะครับเป็นไนลอน นุ่มลื่นเกาะกับรางได้ดี จะมีลูกปืนนะครับทำให้การเปิดปิดนะครับ ลื่นไหลเงียบเบา ไม่ต้องใช้แรงเยอะครับ ติดตั้งก็ง่ายนิดเดียวครับสำหรับใครนะครับที่มองหาชุดอุปกรณ์บานเลื่อนนะครับ ที่ใช้กับเฟรมอลูมิเนียมที่ดีแข็งแรงทนทาน ลื่นไหลใช้งานคุ้มอยู่กับบ้านเราเป็นนานๆ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เลยครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้านะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์ของ PANSIAM แล้วก็ห้างโมเดิร์นเทรดชั้นนำทั่วประเทศเลยครับ